วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราหมูสับเผ็ดๆพริกยกสวนกันค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปผัดนะคะ พริกกับกระเทียมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ จิจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสนะคะ จิใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ หมูสุกดีแล้วนะคะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ จิจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ เพิ่มสีสันด้วยแครอทค่ะ แล้วก็เพิ่มพริกจินดานะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ใส่กะเพราค่ะเพื่อนๆ ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูสับพริกยกสวนของจีค่ะ ง่ายๆไม่ยาก แต่ว่าทานกับข้าวแล้วอร่อยมากค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ